สั่งปิดถนนพระรามสองช่องทางหลัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม เลนนาน หกสิบ วันเคลียร์จุดเสี่ยงหลังเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากจากอุบัติเหตุบนท้องถนนพระรามสองที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนถูกขนานนามว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรล่าสุดเกิดเหตุเครนก่อสร้างโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ถล่มในพื้นที่ก่อสร้างส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างสะพานและสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กระทรวงคมนาคมสั่งเข้มงวดด้านความปลอดภัยและตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยการปิดช่องทางจราจรถนนพระรามสองบางช่วงเป็นการชั่วคราวเพื่อเร่งรื้อโครงสร้างที่เสียหายและขจัดจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอันตรายซ้ำซากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นายพิพัฒน์ราชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กรมทางหลวงบริหารจัดการจราจรถนนพระรามสองอย่างเร่งด่วนหลังเกิดอุบัติเหตุเครนถล่มในพื้นที่ก่อสร้างโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ตอนที่ เจ็ด โดยยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้มีการทำงานที่เสี่ยงอันตรายต่อประชาชนอีกต่อไปพร้อมยังย้ำอีกว่ากระทรวงคมนาคมไม่มีนโยบายอุ้มผู้รับเหมาที่ประมาทเลินเล่อขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการขึ้นบัญชีดำและตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยในทุกขั้นตอนพร้อมกำชับให้การทำงานต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นอันดับแรกนายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยรายละเอียดว่ากรมทางหลวงมีความจำเป็นต้องปิดช่องทางจราจรถนนพระรามสองช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อย ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบสองบวกหนึ่งร้อย ระยะทางรวมประมาณ สาม กิโลเมตรโดยจะปิดช่องทางหลักทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สาม เลนเป็นระยะเวลา หกสิบ วันเพื่อรื้อถอนพื้นสะพานที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเครนถล่มรวมถึงเทคอนกรีตเชื่อมสะพานคานยื่นข้ามแม่น้ำท่าจีนและรื้อถอนนั่งร้านชั่วคราวในจุดที่มีความเสี่ยงถล่มเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเก้า ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรื้อถอนการจ้างผู้เชี่ยวชาญอิสระและการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยบริษัทอิตาเลียนไทยซึ่งเป็นผู้รับจ้างจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบด้านการจราจรปัจจุบันถนนพระรามสองมีช่องทางจราจรหลักสามเลนและช่องทางขนานสองเลนต่อทิศทางรวมทั้งหมดสิบช่องจราจรแต่เมื่อมีการปิดช่องทางหลักทั้งหมดจะเหลือเปิดใช้งานเฉพาะช่องขนานสองเลนต่อทิศทางรวมสี่ช่องจราจรส่งผลให้ความสามารถในการรองรับปริมาณรถลดลงประมาณ หก สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเร่งด่วน ซึ่งจากการประเมินแล้วคาดว่าจะเกิดการจราจรติดขัดสะสมยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร โดยเฉพาะในช่วงเช้าและเย็น ซึ่งกรมทางหลวงได้จัดแผนบริหารจัดการจราจรรองรับผลกระทบไว้แล้ว โดยจะจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและอาสาจราจรประจำจุดเบี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การปรับกายภาพทางเชื่อมจุดเข้าออกเพื่อลดคอขวดของการจราจร รวมถึงในบางวันอาจมีการปิดช่องทางหลักเพียงหนึ่งทิศทาง เพื่อคืนผิวจราจรเพิ่มอีก สาม เลนต่อทิศทาง และพิจารณาเปิดใช้เป็นช่องทางพิเศษ หรือช่องทางสวนเลนเพื่อระบายรถให้คล่องตัวมากขึ้นค่ะ การปิดถนนพระรามสองในครั้งนี้แม้จะสร้างผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนในระยะสั้น แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าเป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อแก้ปัญหาความปลอดภัยในระยะยาว และป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยบนถนนสายสำคัญเส้นนี้อีกค่ะ